ว่ากันด้วยเรื่องของ Slushy
Slushy กระแสยอดนิยม
ทำไมมันถึงฮิตดีกว่าเออง่ายๆเลย
ถ้ามองในเชิงของความต้องการดีกว่า คนเราต้องการสิ่งแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาเสมอ พี่มองว่าเครื่องดื่ม Slushy เนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มที่มันหลักการทำงานมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก มันทำให้เครื่องดื่ม ที่ base มันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ มันควบแน่นกลายเป็นเนื้อแน่นเนื้อครีม เนื้อ slushy แล้วอร่อย
จริงๆมันมีโอสคูของมันนะนะหวานเย็นอะไรเงี้ยที่แบบที่เขาเอากาแฟหรือว่าโค้กไปใส่ถุงแล้วมัดมัดมัดแล้วแช่ช่องฟิตอะหรือว่าน้ำแข็งใส่ก็ได้มันก็แบบมันคือประเภทเดียวเรียกว่าไทยเดียวกันได้ไหม
ใช้เดียวกันได้ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ชนิดเดียวกัน คือถ้าเราใช้หวานเย็นแบบเอาโค้กไปไปทำอย่างนั้นอะคือมันไม่ได้มีการแบบปั่น ไม่ได้มีเรื่องของอากาศเข้าไป เนื้อมันก็ไม่ได้ฟูไง ฉะนั้นเนี่ยโอเค มวลมันอาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมนิดนึง แต่พอเป็น slushy เนี่ยด้วยการใช้เทคโนโลยีของการปั่นการหมุนการใช้แอร์ในการอัดเนี่ย ตัวเนื้อมันก็จะมีความฟู creamy มากขึ้น เออ อันเนี้ยพี่มองนะ คือจริงๆแล้วมันอยู่ในประเภทของเครื่องดื่มที่เป็นเหมือนกับ Slurpee เครื่องดื่มที่เหมือนกับน้ำแข็งใส ซึ่งมันก็มีความใกล้เคียงกัน แต่ถามว่าทำไมเทรนด์มันถึงมาแรงหรอพี่ว่า slushy มันเป็นอะไรที่ทำง่าย กว่ากาแฟเยอะ
ใส่ปุ๊บจบเลย
เอาง่ายๆอ่ะ เป้เปิดร้านกาแฟ เป้มีเครื่องกาแฟเครื่องเดียวได้ไหม
เครื่องกาแฟเครื่องเดียวอ่ะ
เออเหมือนซื้อเลยเครื่องหนึ่งแสนหนึ่งเปิดไม่ได้นะ
มันไม่ได้เหรอ
เครื่องบดอ่ะ
อ๋อถ้าเป็น
ไม่ต้องมีหรอ
ใช่
เม็ดกาแฟ อุปกรณ์กาแฟ เข็มเกลี่ย เครื่องทำน้ำแข็ง นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
กิน instant ดีกว่า
เยอะ แต่ slushy มีแค่เครื่องเดียว แล้วเราสามารถเอาวัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้ว เช่นเป้ทำน้ำผลไม้สกัดเย็นที่ร้าน ร้านแบบออร์แกนิกเลย โอเค เป้สามารถเอาไอ้ไอ้เครื่องดื่มเหล่านั้นอะมาใส่ในเครื่อง slushy แล้วมันก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีแล้วมันสามารถ up value การขายได้ จริงๆ slushy เนี่ยเครื่องดื่มแนวที่เป็นเหมือนแบบเนี้ยมันไม่ได้เพิ่งมี แต่เครื่อง Slurpee มันมีมันนานนานหลายปีแล้วแหละ แต่ด้วยเมื่อก่อนเนี่ยการทำของมันเนี่ยมันก็จะทำออกมาเหมือนกับ Slurpee ที่เรากดในเซเว่นอะเนื้อแบบ เกล็ดเกล็ดหน่อย เนื้อไม่ได้ฟูมาก
เคยดูดแบบดูดจนน้ำมันซีดอ่ะ
เออแล้วแบบโค้กแบบจางๆ ซีดๆใช่ไหมเออแต่ว่าณณปัจจุบันเนี่ยเครื่อง slushy มันก็อัปเกรดไปไปไกล แล้วก็มีการทำให้ให้เนื้อมันฟูมีความ creamy มากขึ้น แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่หลากหลายมากขึ้น ความเย็นทำได้ลบมากขึ้นก็คือติดลบได้ต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องของความเร็วในการทำงาน สามารถทำงานได้เร็วมากขึ้น เสียงเงียบมากขึ้น อะไรต่างๆ พวกนี้มันก็ทำให้มันกลับมาฮิตมากในช่วงปีสองปีนี้
พี่ว่าอุณหภูมิของบ้านเรามันเกี่ยวไหมที่ว่าประเทศแบบโซนร้อนอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
กินแล้วมันสดชื่นไงมันมันเย็นด้วยอะไรเงี้ย
เกี่ยว จริงๆ พี่ว่าส่วนหลักเลยแหละ คือเวลาที่เราเหมือนเมษาก็หายเนาะอยากเข้าเซเว่นซื้อโค้กปกติไม่ไม่ค่อยอยากจะซื้อของหวานเท่าไหร่ แต่พอหน้าร้อนแล้วอยากจะหาอะไรกิน
บิ๊กกัปเลยบิ๊กกัปแก้วใหญ่
เออบิ๊กอัพแก้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนเย็นก็บิ๊กอัพเหมือนกันแต่ใส่อย่างอื่น
เบียร์กระป๋องหนึ่ง
อากาศมันร้อน
จริงทุกวันนี้ก็ทำบนออฟฟิศนะเป็นแก้วอื่นแต่ว่าใส่เบียร์แอบกินข้างบน
นี่เรื่องจริง
เรื่องจริง <laughs> หยอกหยอก
คือจริงๆนั่นแหละมันก็มีส่วนหนึ่งนะที่อากาศมันร้อนแล้วอะไรพวกนี้มันขายดีอย่างเช่นอะบิงซูก่อนหน้านี้แม่งฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองน้ำแข็งใสเอยคืออะไรก็ตามอ่ะที่แม่งเกี่ยวกับความเย็นแล้ว refresh ได้ทำให้คนสดชื่นได้เข้ามาในตลาดไทยนะแม่งบูมหมด
อ่าสมมติถ้าพี่ยงบอกว่าสลัดมันกำลังมาใช่ไหมแต่ว่าบิงซูมันก็แต่ก่อนมันก็บูมใช่ไหมทำไมอยู่ที่มันดับไปแล้วอะไม่ดับหรือวะ
น้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆพี่มองว่าบิงซูมันอาจจะเป็นแบบเอาง่ายๆเลย บิงซูมึงกินตอนขับรถได้ไหมนั่งที่ทำงานกินบิงซูมึงกินได้เหรอ
มองมองมุมนี้เหรอมุมนี้เหรอ
เออมึงกินได้เหรอ เออหรือเดินไปเซเว่นอยากกินบิงซูเงี้ยเดินกินได้เธอขี่มอไซค์
ดูเทอะทะเออดูเทอะทะนะ
เออมันไม่ได้ไงมันต้องเป็นเป็นแบบเป็นร้านที่มิดชิดต้องมีอุปกรณ์ชามต้องเย็นต้องมีถาดมีนมข้นหวานลูกค้าแม่งมี experience อยากกินเท่าไหร่คือมันจุกจิก คือมันอาจจะเป็นมื้อสำคัญสำคัญที่แบบเอ้ยเธอวันนี้วันวาเลนไทน์เธอวันนี้วันนี้เราอยากไปกินนี่การพาลูกไปกินอะไรอย่างนั้นแต่ slushy แม่งทุกที่ทุกเวลาและเวลาในการเตรียมก็เร็วกว่าบิงซูต้องเอาน้ำแข็งสมมติเมื่อก่อนนะเอาไปแช่ freeze หรือเอาโอเคอาจจะมี base เตรียมไว้แล้วก็เทใส่แต่สุดท้ายก็ต้องมีเครื่องมีท็อปปิ้งต่างๆมากมายอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าแล้วก็ slushy สามารถทำกับเครื่องดื่มได้มีความหลากหลายกว่า
อ่าสมมติถ้าพูดแบบไม่อวยพี่ผม slushy แก้วเนี่ยสมมติสิบสองออนซ์แล้วกันมันอยู่ได้กี่ชั่วโมงอ่ะกว่ามันจะละลายเหลวลงเนี่ย
โอ้ยมันอยู่ที่ base วัตถุดิบอยู่ที่อากาศภายนอกด้วยไง ถูกไหมถ้าเราอยู่ในห้องแอร์แบบนี้เรากด slushy ออกมาในอุณหภูมิอ่ะสมมติเมื่อวานใช้ลบเจ็ดลบแปดอะไรเงี้ยอ่ะต่อให้มันละลายนะมันก็ยังเสียวฟันอ่ะ
อ่ะสมมติเราแบบร้อนๆเราไปข้างนอกไปทำงานข้างนอกเนี่ยอ่ะถือแก้วไปแก้วหนึ่งสิบสองออนซ์
ที่ว่ามันก็อาจจะละลายเร็วเร็วขึ้นแต่ว่ามันก็จะละลายน้อยกว่าต่อให้มันละลายในอัตราความละลายใกล้เคียงกับสมูทตี้แต่สุดท้ายความอร่อยมันยังคงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามันไม่ได้มีความไดลูท
ไม่มีน้ำ
ไดลูทของมันแบบ
เออน้ำแข็งมันก็ dilute ลงไปในสมูทตี้แต่ slushy มันเย็นด้วยตัวมันเองมันก็เลยเป็นอะไรที่มันฮิตแล้วตอนนี้คือจริงๆอ่ะเทรนด์เนี้ยเราเห็นตั้งแต่ที่เป้ตัดคลิปไปเกาหลี ตัดคลิปอิตาลีโอ้โหแม่งใช้กันแบบอลังการมากแล้วเราก็มองว่าเออว่ะแม่งสะดวกมากเลยแล้วล่าสุดเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะมี partner เรา Falcon เอา slushy ไปออกบูธอ่าของ Fruit Project ล่าสุดมี ซี พี Meiji อยากจะขอ slushy สี่เครื่องไปลงที่บูธมีแบรนด์ต่างๆมากมายเลยนมมะพร้าวแบรนด์น้ำผึ้งหรือไซรัปหนึ่งแปดแปดสามขอเอา slushy ไปมันทำง่ายมันไม่มีอะไรเยอะเอาง่ายๆเลยเป้ขายไซรัปอ่ะเป้มีไซรัปมาเรียงกันเออเชิญชิมไหมครับไซรัปชิมได้นะครับเป็นน้ำแก้วหนึ่งทุกคนแม่งก็ให้เป็นชิมเป็นน้ำหมดอ่ะมึงจะแตกต่างยังไงแต่วันหนึ่งแม่งมี slushy มีเครื่องอุโกลินี่เท่ๆกดมาเป็นครีมเลยเชิญชิม slushy จากไซรัปนี้ไหมฮะคนสนใจนะแล้วเขาก็กินได้ลอง texture อ๋อรสชาติดีว่ะแล้วยิ่งกลายเป็นสมูทตี้แม่งยิ่งอร่อย
ไม่ว่ามันเกี่ยวด้วยว่าด้วยความที่เขาแบบบางอย่างมันไม่ได้เจอชีวิตประจำวันบ่อยๆด้วยมั้ง
ใช่ ฉะนั้น slushy เนี่ยเครื่องทำ slushy มันมีหลากหลาย range มากๆ มันมีหลากหลายแบบมากๆ แต่สุดท้ายคือถ้าเกิดต้องการแบบเนื้อที่มันดีมากๆเนี่ยเป็นเครื่องอิตาลีที่ทำให้เนื้อมันมีความ creamy สุดๆ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งถ่ายคลิปไปที่ทำ slushy โยเกิร์ต มาแรงมากตอนนี้ เพราะว่าอะไรกระแสเอราวอนกระแสโอจูสกระแสร้านบูธฉะนั้นสิ่งที่คนโหยหาทุกวันนี้คือ ร้านคาเฟ่หรือร้านเครื่องดื่มที่อร่อยและดูสุขภาพดี
ดูสุขภาพดี
อ่าถูกไหม
กินแล้วไม่รู้สึกผิดทีหลัง
ไม่รู้สึกผิด ถูกป่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยโอเค มันอาจจะมีแคลอรี่น้อยกว่าเครื่องดื่มทั่วไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ได้ low ศูนย์แคลอรี่ แต่ว่ามันทำให้คนรู้สึกผิดน้อยลง และมันก็ช่วยจริงๆ ฉะนั้น slushy เหล่านี้มันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ ถ้าบอกว่าอยากซื้อเครื่องดื่มสมูทตี้โยเกิร์ตสักแก้วหนึ่งสมูทตี้สตรอเบอรี่สักแก้วหนึ่งพี่เชื่อว่าเดินไปร้านไหนก็ซื้อได้ แต่ถ้าอยากกิน slushy โยเกิร์ตกราโนล่าหนึ่งแก้วอะ นึกไปเถอะ วันหนึ่งแม่งก็นึกไม่ออก เพราะว่าร้านที่ขายมันมีน้อยแล้วร้านไหนขายแม่งมักจะปังจะเปรี้ยงไง ประมาณนั้น
อ่ะจบด้วยการขายของได้ไหม
จบด้วยการขายของแล้วถ้าเกิดอยากได้เครื่อง slushy ดีๆฮะวัตถุดิบเกี่ยวกับ slushy โดยเฉพาะเป็นผู้นำเทรนด์ของคาเฟ่ยุคใหม่ขอฝากด้วยนะฮะ กับแบรนด์ Slush World ซึ่งเร็วๆนี้จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายโมเดล ที่เกี่ยวกับ slushy โดยเฉพาะเพื่อต่อยอดกับธุรกิจไม่ว่าจะเป็นกับร้านกาแฟคาเฟ่ร้านอาหาร โรงแรม หรือคุณจะมีธุรกิจอะไรก็ตามที่อยากขายวัตถุดิบ และอยากนำเสนอให้มันแตกต่างเพิ่มมูลค่า เน้นความเร็ว เน้นความสะดวกสบาย ไม่ต้องอาศัย skill เยอะ แล้วก็อยู่ที่ไหนก็สามารถขายได้เครื่อง slushy เลยฮะตอบโจทย์มากๆ ก็ขอฝาก อี พี นี้ด้วย ถามว่าทำไม อี พี นี้ต้องขายของ เพราะว่าถ้าเราไม่ขายของเราก็จะไม่มีเงินมาทำพอดแคสต์ดีๆแบบนี้ให้ทุกคน
ช่วยซื้อหน่อยครับ
ฉะนั้นสนับสนุนพวกเราได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือถ้าให้ดีฮะ สนใจสินค้าและผลิตภัณฑ์อุดหนุน WorldwideCoffee และ Slush World นะครับ เข้ามาพูดคุยได้ในทุกๆเรื่องกับเราครับ และพบกันใหม่กับ Coffee Shot Podcast กับเรื่องราวกาแฟ เครื่องดื่มเทรนด์สาระน่ารู้ทั่วโลกในรายการนี้ครับ